กลับมากันใน Pet Simulator 99 กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ วันนี้เนี่ยเราจะมาปลดล็อก rank ที่ 21 กันนะครับ หลังจากที่ตอนนี้ผมปลดล็อกไปได้ 58 อันแล้วนะ ความจริงก็คือ 58 นั่นแหละ เพราะว่าผมเคยเคลมนี้ไปนะครับ ก็เลยเหลือแค่ 57 รางวัลให้เคลมเนาะ แต่ก็ยังเหลืออีก 2 อันที่ยังไม่ได้เคลมนะครับ เหลืออันนี้อีก 7 ดาว แล้วก็นี้ไม่รู้เท่าไหร่ 18 หรือ 17 นี่แหละ แล้วก็ทำ quest ให้เสร็จ เลยแล้วกันเนาะภายในคลิปนี้นะครับ แต่ก็ผมก็ไม่ค่อยได้ไม่คือแบบไม่ใช่ไม่ค่อยอะไม่ได้ไปฟาร์มอะไรอะ Saint Patrick event เลยนะครับ ไม่ใช่เพราะอะไรนะ คือผมอะมาไม่ค่อยทันแบบ4ชั่วโมงนะครับในช่วงนี้ก็คือผมไม่ค่อยมีเวลาแบบมาแบบขนาดนั้นด้วยเนาะผมก็เลยไม่ค่อยได้แบบ มาฟาร์มขนาดนั้นเนาะแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมนะครับ แต่ว่าพอแบบอีเวนต์มันเริ่มแล้วเนี่ยอยู่ดีๆมันก็หาย คือถ้าผมเข้ามาไม่ทันมันก็หายไปเลย แล้วผมก็อดเล่นเลย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็น bug หรือว่าเป็นแบบผู้พัฒนาเกมตั้งใจเนาะผมก็อ่ะจะพยายามลองดูแต่ลองมาหลายรอบแหละแต่ก็เข้าไม่ได้สักทีเนาะก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนั่นแหละก็อาจจะแบบมีบอกว่าแบบมีจับเวลาหรือเปล่าว่าแบบถ้าเกิดว่าเรากี่นาทีแล้วเรายังไม่ได้เข้าเขาก็จะแบบ ให้ปิดทางไม่ให้เราเข้าเลยอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ Shiny Relic ผมก็เก็บครบแล้วเรียบร้อยนะครับ ไปค้นหามาแล้วก็ไปดูแบบดู YouTube <laughs> ดูแบบที่เขามีบอกบ้างนะครับ แต่ก็เก็บครบแล้วเรียบร้อยเนาะ ตอนนี้ก็เหลือ quest นี่แหละที่เราต้องรีบฟาร์มกันนะครับ ก่อนที่จะถึงอัปเดตใหม่ไม่งั้นเดี๋ยว rank มันจะปาไปมากกว่านี้เนาะ แต่ก็ผมก็พยายามหาเวลาให้มากที่สุดนั่นแหละ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาเลยนะครับ แล้วก็เมื่อ 2 คืนที่ผ่านมาผมก็ได้ฟาร์ม AFK ค้างคืนไปด้วยนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมได้ก็ ผมก็ได้จิมาล้านกว่าเหมือนกันนะ แต่ก็ นี่ได้ Arcade Token มาเพิ่มอีก 2 นะครับ ตอนแรกมีอยู่ 1 เนาะ ตอนนี้เป็น 3 แล้ว แต่ใช่ เอาจริงขายถือว่าคุ้มอยู่นะ เพราะว่า 500,000 กว่าเลยนะครับ จากตอนแรกนี่คือ2ล้าน2ล้านเลยอะแต่ตอนนี้ราคาเริ่มตกแล้ว แล้วก็มีโอกาสที่จะตกขึ้นแบบเรื่อยๆนะครับ แต่โอกาสได้มันยากมาก ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าโอกาสที่จะได้ฮิวเนี่ยมันง่ายหรือเปล่าเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมได้มานะครับ ก็คือ ตัวนี้เนาะ ได้มา 15 อัน แต่ว่ามันต้องใช้เป็นร้อยมั้งใช่เป็นร้อยในการซื้อเนาะ แต่ว่า สิ่งที่เราได้มันก็ถือว่าเยอะนี่แหละ เพราะอย่างอันเนี้ยได้ตั้ง 20 อันครับ เอาไปขายก็ได้ หรือจะเอาไปใช้เองก็ได้นะครับ แล้วก็รวมถึงอันนี้ด้วยนะครับ bundle เนี่ยคือซื้อมาเลยนะ เพราะมันคุ้มมากนะครับเนี่ย มันได้เนี่ยพวก large ของพวกดีๆเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยว potion นี้เคลมมาก่อน เดี๋ยวเรามาดูซิ ผมมีก็ประมาณนึงแล้วนะครับ ใช่35แล้ว อันนี้ 18อันแล้ว ก็น่าจะมีแค่ 2 อันนี้ที่เป็น bundle แบบระดับดีๆหน่อยนะครับ แต่ flag ยังไม่มีนะ หรือไม่ก็จะมีแต่หายากเนาะ แต่ fruit เนี่ย อันนี้ไม่น่ามีนะครับ toy ด้วยนะ อ่ะ มา claim reward มา ทีนี้เราก็จะทำ quest กันรัวๆครับ มา quest มาอันดับแรก แต่มันก็ยังมี quest ตามนี้ด้วยนะครับแต่อันนี้ผมเสร็จแล้วเนาะ แล้วก็สกุลเงินด้วยครับทุกคน อันเนี้ยตรงเนี้ย คือมันจะมีเหรียญอันนึงที่เขาเรียกอะไร Tech Gold ใช่ไหม Tech ตอนแรกมันเป็น Tech Coin แล้วก็ Tech Gold Coin หรือ Gold Tech Coin หรืออะไรสักอย่างประมาณนั้นนั่นแหละ แต่อีกอันนึงมันก็เป็นเหรียญอะไรก็ไม่รู้นะครับเขาไม่ได้บอกในอัปเดตมานะครับ ก็ตรงคือมันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ารู้แค่ว่ามันเก็บได้มากสุดอยู่ที่20 เหรียญอันนี้นะครับ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่ามันสรุปแล้วมันคือเหรียญอะไรเนาะอ่ะ lucky block มาแต่ lucky อยู่ดีๆผมก็ได้ lucky block 50 กว่าอันเฉยเลยแบบ ตอนแรกมีแค่แบบ10 กว่าอันครับ อยู่ดีๆก็ได้มาเยอะมากเลย กลายเป็น 50 กว่าอันแล้ว แล้วก็ อ๋อมันเบรกไปแล้ว แล้วก็ piñata ผมก็ยังได้ประมาณเดิม เพื่อให้มันเบรกเร็วขึ้นครับ ผมจะชอบ spawn อันนี้มาเนี่ยแหละ spawn มาเรื่อยๆเลย10 กว่าอันครับ ประมาณนี้เลย นี่ มันก็จะแบบมาเป็นระเบิดอย่างนี้เลยนะครับ เพียบอ่ะ ถ้าเรา spawn lucky block lucky block เร็วทันไหมทันไหมทันไหมเร็วเร็วรีบลง lucky block ทันทันทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่ แต่ก็ทันแบบไม่ทัน ไหนมาดู clan ของเราสิ clan ตอนนี้อู้1.74 ล้านแล้วนะครับ อ๋อ แต่มีพวกเพื่อนไงที่แบบว่าเขา donate กัน ตอนนี้ผมก็ donate ไปแล้วครบ1 ล้านแล้วนะครับ แล้วก็น่าจะทำ อะไรอะคะแนน quest อะไรอะclan quest ได้คะแนนสูงสุดนะครับ 620 คะแนนเนาะ ซึ่งโอ้ มี lucky block มา ช่วยกัน ช่วยกันกด ทันไหมเอ้ย ทันทันทัน มี clan quest นะครับ ก็อันนี้ 12.9 ล้านโอ้โห เยอะอยู่นะ มี start earn นะครับ 900 คืออะไร quest complete อ๋อ ก็คือเรา earn ไปแล้ว 900 แล้วก็ complete quest ไปแล้ว 3 นะครับ แล้วก็นี้ก็ โอ้ มี break 300 mini chest นะครับ เหลืออีก 3 ครับ เหลืออีก เอ้ยเหลืออีก5 mini chest เราก็จะได้ 400 ดาว แล้วก็อันนี้มันจะใหม่ใช่ไหมนี่ไง25 <gasps> oh my god 50 Robux มาจัดมา เดี๋ยวอันนี้ผมอาจจะไม่เปิดนะครับ อาจจะเอาไปขายเนาะ เพราะว่า หรือว่าจะเปิดดี เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยสิ่งที่เราได้ก็คือเป็นเจ้า dog ธรรมดาทำแบบธรรมดาธรรมดาเลยนะครับ ไม่ได้ดีเลยเนาะ อ่ะ โอเค เอามาให้หมดเลย อ่ะฮะ อู้อันนี้ super lightning ครับ อ๋อ แต่ว่าอันนี้ไม่น่าดีขนาดนั้นเนาะ ผมก็อ่ะ ไว้เท่านี้ก่อนละกันแค่ 50 Robux นี่แหละ spend ไปแค่นี้ก็พอเนาะ เราไม่น่ามี นี่มาแล้วอันนึง อาจจะเอาไปขายนะครับ เพราะได้ต้อง10 กว่าล้านเลยแหละ คือมันเยอะมากนะครับ แต่ถ้าเปิดเองก็ได้แหละ แต่น่าจะไม่ได้กำไรเนาะ มัน <laughs> คือโอกาสได้ คือยังไงก็ได้ตัวเล็กแน่ๆครับ เพราะว่าช่วงเรามันไม่ค่อยดีอยู่แล้ว แล้วก็ขนาดตัว shiny เนี่ยยังแค่5 ล้านนะครับ ยังตัว shiny ยังราคาไม่ถึงแบบ <laughs> ยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งเลยครับ ก็น่าจะขายเนี่ยแหละครับทุกคน เดี๋ยวเราไปขายเอาท้ายคลิปแล้วกันนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เก็บไว้เช่นเดิมเนาะ อันนี้ก็อ่ะ ของแล้วก็ เริ่มมาระดับหนึ่งแล้วนะ แต่ของที่เราได้มันไม่ได้บอกนะครับว่าสรุปเนี่ยเราได้อะไรมาบ้างเนาะ แต่ก็ส่วนใหญ่อันนี้มันจะ reset ทุกๆ2 วันถูกไหมครับ ผมก็คิดว่าอ่ะอาจจะรอทุกๆ2วันเนี่ยแหละ แล้วก็ดูว่าไอ้50 Robux เนี่ยของที่มันขายมันคุ้มไหม ถ้ามันคุ้มก็อาจจะซื้อมา แล้วก็ถ้าคุ้มก็ซื้อมาเรื่อยๆครับ แต่ถ้าไม่คุ้มก็อ่ะไม่ซื้อ อย่างเช่นแบบเนี้ยไอเนี้ยไม่คุ้มครับ แต่งงนะ เพราะว่ามันแค่แบบ ไม่กี่ Robux เองอะ50 Robux สำหรับ Exclusive Egg อันเดียวเองครับ ทั้งที่ปกตินี่ก็คือแบบว่า 400 Robux ก็ถือว่าแบบถือว่าดีแล้วแหละ มา เราจะต้องใช้อันนี้สักหน่อยหนึ่ง Damage Potion Oh my god กำลังจะหมดแล้วเรียบร้อยตอนนี้ Damage ใช้มาให้หมดครับ ตอนนี้ผมไม่ได้สนแล้ว เพราะว่า เรามี potion เยอะนะครับ นี่พวกนี้ใช้มาให้หมดเลย Diamond ก็หายเหมือนกัน ใช้ diamond มาให้หมดครับ ผมอาจจะใช้ยังไม่ได้เยอะเนาะ อาจจะแบบใช้ทีเดียวเวลามี quest แบบว่าให้ใช้อะไรอะ ให้ใช้ potion นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่มันใช้ให้ใช้ potion แบบ tier 4 up เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ พรุ่งนี้อาจจะมาทำ challenge เนาะ ซึ่งก็คืออันนี้ครับ การเปิด Spinning Wheel Ticket 200 อันนะครับ ตอนนี้ได้มา 202 อันและ ไม่รู้ว่ามันดิ่งเพิ่มมาอีก 2 อันเนาะ ก็คือน่าจะทำให้ทันได้แหละ เมื่อกี้ได้มาอีก 3 นะครับ ตอนแรก 199 ตอนนี้กลายเป็น 202 ผมก็ครั้งหน้าผมอาจจะไม่ได้แบบว่ามาเปิดให้มันได้แบบ ให้มันมีฮิวที่อยู่ในนั้นตลอดเวลานะ เพราะมันจะเสียเวลามากนะครับ สลับเซิร์ฟเป็นนู่นนี่เนาะ ซึ่งผมก็ยังแบบต้องมีงานทำนู่นนี่อีกเยอะนะครับ ผมก็อ่ะเปิดไปอย่างนั้นนั่นแหละ ช่างมันเหมือนครั้งที่แล้วนะครับ เพราะครั้งที่แล้วนี่คือกว่าจะเจออันที่ได้ฮิวมาก็นานเหมือนกันนะครับ ก็คิดว่าไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเปิดไปเรื่อยๆก็เจอฮิวเอง เฮ้ยตอนนี้ตันจริงๆครับทุกคน Break Piñata 5 อัน oh my god แล้วดู เรามีอยู่แค่ 17 อันครับ ไม่รู้มันใช้หมดแน่ มีอันเดียวที่ทำได้ตอนนี้คือ Lucky Block ครับ เพราะ Diamond Breakable นี่คือนานมาก แล้วคือทุกเซิร์ฟที่ผมเข้ามาส่วนใหญ่นะ แบบหลังจากอัปเดตมาเนี่ย คือมีแต่เซิร์ฟที่มันใส่ Magnet Flag มา ไม่รู้เข้าใจเหมือนกันนะครับ เหมือนคนส่วนใหญ่น่าจะแบบสุ่มไข่ไปด้วย แล้วก็ ฟาร์มไปด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เลยนั่นแหละเขาก็เลยใช้ Magnet Flag กันเยอะเนาะ แล้วก็ใช้แบบไม่ได้ใช้นิดเดียวนะ ใช้นานด้วยนะครับ ผมเคยเจอแบบใช้แบบไม่กี่แบบแค่2 flag อะไรอย่างนี้ แต่อยู่ดีๆสักพักหนึ่งก็ชอบมีคนมาเติมเพิ่มอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ ขี้เกียจเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วพอเปลี่ยนเซิร์ฟไปก็ไม่ช่วยอะไรอยู่ดีนะครับ เจอแบบ magnet เหมือนเดิมไม่ก็เจอ magnet ที่มันแบบเยอะกว่าเดิมอีก มาสุดท้าย ดูซิ ลุ้นกันครับว่า quest ต่อไป มันจะเป็น quest อะไร แต่ที่แน่ๆคือไม่ใช่ piñata แน่นอนครับ โอ้นี่ไง Comet Comet ได้อยู่ Comet ได้อยู่ สุดท้ายแล้วสุดท้ายเมื่อไหร่ทำ quest แบบ2ดาวไว้เรื่อยๆครับ เพราะอย่างอื่นหมดปัญญาทำแล้ว <laughs> เอ้าดาวเดียว เหลือดาวเดียว เฮ้ย ถึงเวลา rank up ครับทุกคน rank 21 แล้ว อีกนิดเดียว อึดใจเดียวครับ เพียงแค่เราแป๊บนึงขอ claim gift ก่อน ไม่รู้เคลมไปทำไม เพราะว่าก็ไม่ค่อยได้อะไรอยู่ดี จริงโห อ่ะ rainbow เพชรมา โอเค อย่างนี้เลยแล้วกันเนาะ50 อัน ประมาณนี้ เรียบร้อย ขึ้น rank ใหม่ก่อนละกันนะ มา หามุมดีๆ จุดโชคดีหรือเปล่าไม่รู้ในการ มาเลยตรงนี้ละกันเนาะ มา ตรงนี้ มา claim reward ครับ โอ้ อันนี้เคลมไปแล้ว Lucky Bag ให้ gem อีก 25,000 claim มา claim มาให้หมด Lucky Box ครับ โอเค Lucky Box มา Crystal Key มา Crystal Key อันนี้ก็กะจะเก็บไว้เพื่อทำ challenge ด้วยเหมือนกันนะครับ challenge อะไรอ่ะ เอ้า มี piñata ด้วย อันนี้เป็น challenge อะไรอ่ะ เปิด 200 อันเนาะ จากครั้งที่แล้ว101เนาะ ตอนนี้ก็กลายเป็น 200 mini chest มาหนึ่งครับ diamond อีก 6 อันนี้ 12 12 12 อันนี้ 18 เอามาทำไมก็ไม่รู้ gem 32,500 อ่ะ เอามา อู้ secret key crystal key shiny flag โอ้ อ่ะ อันนี้เริ่มเป็นของดีมาแล้วครับ ของดีเริ่มมาแล้ว ใช่ เพียบแล้ว อันนี้เป็น tier 8ถูกไหมอ๋อ อันนี้ 10 อันครับ เคลมมาอีก เคลมมาให้หมดเลย เคลมมาชอบ ผมชอบเคลมดีเดียวเนี่ยแหละ อ๋อแต่อ๋อนี่ไง potion tier พวกนี้มาแล้วครับ คือเราใช้ได้แล้วนะแต่ยังอัปเกรดไม่ได้นะครับ เพราะว่า tier potion เรายังไม่ถึง 80นะตอนนี้ 70 กว่าแล้วเองแหละ Piñata มาอีกของมาเพียบ mini chest อีก4 charmstone อีก 5 แล้วก็อีก 8 ครับ เรียบร้อย rank up ได้ของอีกอู้มาอีกอ่ะฮะ gem 150,000ครับ crystal key Secret key tech key mini chest อีก จบแล้ว oh my god 60 reward เหมือนเดิมครับ โอเค แต่ดาวใช้คืนเหมือนดาวเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ reward ยังเท่าเดิมเนาะ เอาจริง quest ก็ไม่ได้ยากขึ้นเลยนะครับ quest คือยากเท่าเดิมเลย แต่ว่าเหมือนจะต้องใช้ดาวเยอะขึ้นนั่นแหละ อันนั้นแหละคือความยากนะครับ น่าจะใช่ อ่ะสำรวจของดีกว่าว่าเรามีอะไรบ้าง โอ้16 อันนี้11อ่ะล็อกก่อน อันดับแรก ต้องล็อกไว้ อันนี้ก็ล็อก ล็อกให้หมด ล็อกไว้เผื่อเผลอเปิดครับ เออ อันนี้ยังไม่ได้ล็อก มาล็อกเลย อ่ะ โอเค เออ Titanic Gift ราคา โอ้โห13 ล้าน อันนี้ 2 ล้านกว่าแล้วนะครับ โอเค อันนี้ โอ้60 อันแล้ว เดี๋ยวอันนี้100อัน เดี๋ยวเปิดครับ อันนี้ 200 อัน แล้วก็อันนี้100อันนะครับ secret key เออ อันนี้น่าจะคุ้มอยู่ เพราะว่ามีของดีเยอะนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้เนี่ยแหละ โอเค แล้วก็ potion โอเค อย่างละ 8 ครับทุกคน เรา mastery เราก็ผมก็โอ้ไม่ใช่ ไม่ใช่ 80 ไม่ใช่เลเวล70 นะครับ เลเวล50 กว่า <laughs> อ๋อ ability สำหรับ craft ก็คือต้องเป็น tier 9 ก็คือเลเวล70 เนาะ เราต้องขาดอีก 20 กว่าเลเออ10 กว่าเลเวลประมาณ 17 ใช่ไหม17 แล้วก็X Mastery 78 แล้วเหมือนกันนะครับ เหลือ 80 แล้วก็เดี๋ยวเราได้โอกาสได้ rainbow เพชรบวก1%เนาะ แล้วก็เพชร mastery นี้ก็เกี่ยวกับพวก rainbow golden เนาะ Economy ผมก็ซื้อเรื่อยๆนะครับ แต่ก็อาจจะไม่ได้เยอะมาก แล้วก็ Breakable เนาะ อันนี้เลเวลต่อไปก็เป็นเพิ่มโอกาสที่จะได้ mini chest spawn แล้วก็ได้ loot เพิ่ม 3 เท่าจาก mini chest นะครับ แล้วก็fruit ก็ยังไม่ได้อะไรมาก enchant อีก 3 tier เนาะ เราก็จะได้ลบ 30% enchant upgrade cost นะครับ แล้วก็ fishing mastery ผมไปแบบไปตกปลามาพักหนึงเลยแหละ จนได้ deep pools มานะครับ เดี๋ยวสักคลิปหนึ่งเดี๋ยวเราลองมา ดู Deep Pools ดีกว่า ผมก็รู้แล้วว่าประมาณไหนนะ แต่ว่าก็ยังไม่เคยลองตบนะครับ เพราะว่าไอตอนที่ผมถึงเลเวล30 พอดีเนี่ย คือมันไม่มี Deep Pools มานะครับ งั้นแล้วก็อัปเกรด Enchant เลยได้ไหมเผื่อแบบ ถึง tier แบบนั้นถึง tier พอดีเนาะ อันนี้เท่าไหร่โอ้30,000กว่า ไม่ไม่ไม่เราอาจจะต้องหาแบบ อย่างเช่นอันนี้พันกว่า 1,300เอามาให้หมด โอ้โห200,000แต่ tier น่าจะขึ้นครับ ขึ้นไหม ต้องขึ้นเถอะ ขึ้นเถอะ tier เท่าไหร่ 49 โอเค อีกสักหน่อยครับ <laughs> มาเลย อันไหนดี อันนี้แล้วกันเนาะ อ่ะอู้60,000 60,000อ่ะ ไม่เป็นไรหมื่นเอามา ขึ้นยัง ขึ้นหรือยัง 49 อยู่ oh my god oh my god 700 อันอันนี้ อ่ะ ประมาณนี้100,000เรียบร้อย เรียบร้อย ได้ยัง tier ไหนละ50ยัง mastery 50 แล้ว โอเค ลบ upgrade cost แล้วนะครับ เยี่ยม งั้นทีนี้ก็เดี๋ยวผมขอซื้อเพชร equip เพิ่มอันนึงก่อนแล้วกันนะ 31.5 ล้านแล้วครับ อ่ะ 1.5 ล้าน ซื้อมา ซื้อมา โอ้ เดี๋ยวเพชร equip เรา โอ้ ใช่ เหลืออีก โอ้1 2 3 4 อัน อ๋อ ใช่ เพราะว่าเรา rank up แล้วนะครับ โอเค โอ้ เดี๋ยว Giant Rainbow Event อีก 8 นาที เออ เดี๋ยว เราจะไปดูแต่ว่าเวลาจะทันหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อ่ะ มา claim boost มา restore มา โอ้ อ้าว โอเค ผมเคยตั้งขายไว้ <laughs> มา เอ๊ะอันนี้ 12.9 ถูกไหม ผมจะขาย 11.1 ไม่ต้องอย่างนี้ 11 ล้าน 11 million ถูกไหม 11.1 million โอ้อันนี้ Happy Computer 30 ล้านไปแล้วนะครับ Exclusive ก็ล้านหนึ่งปกติเนาะ ถ้าไม่มีใครซื้อผมขอเอาสัก 10 ล้านก็พอ เพราะว่า 10 ล้านก็ถือว่าเยอะมากแล้วนะครับ 10 million 10 million แค่นี้พอ อู้ซื้อแล้ว เพื่อนซื้อแล้ว เย่40 ล้านแล้วครับ โอเค ทีนี้เราก็ได้มาแล้วอีก 10 ล้านครับ งั้นก็วันนี้ผมไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเราก็มาทำchallenge ในการลองเปิด อันนี้ 200 อันดู อู้ เดี๋ยวขึ้นมาแล้วนี่ กลายเป็น 208 อันแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเอาเป็นว่าเปิดทั้งหมดอันนั้นนั่นแหละเนาะ เดี๋ยววันนี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ